ความหมายลึกซึ้งมากฟังแล้วจะร้องไห้ ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zulfat Fazlan นะครับหลายคนถามว่าชื่อผมอ่านยังไงคือชื่ออ่านยากมากผมบอกว่าชื่อผมไม่ยากเลยครับอ่านว่า Zulfat Fazlan ถ้าในภาษาไทยเราไม่ค่อยมีคำว่า Z ก็เป็น Zulfat Fazlan ก็ได้นะครับหรือเรียกชื่อเล่นผมง่ายๆก็ได้ว่าพี่ฟัดนะครับผมวันนี้ EP นี้ครับเรากลับมาในช่วงแปลเพลงกันอีกครั้งนะครับคือไม่ได้ทำคลิปแปลเพลงมันนานมากนานจริงๆนะครับไม่ใช่เลยครับบางทีมันท้อ <laughs> ก็แบบ คนอื่นทำ YouTube มา2 ปีอะไรเงี้ยผู้ติดตามก็ขึ้นแล้วแต่ของผมเนี่ยทำ YouTube มา เกือบจะเข้า2 ปีแล้วดูผู้ติดตามผมดิ <laughs> เพิ่งจะ 3,000 นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคอนเทนต์แปลเพลงแบบนี้ให้ทุกคนนะครับเพลงในวันนี้นะครับช่วงเดือนถือศีลอดรอมฎอนอย่างนี้นะครับเราก็เลยต้องเลือกเพลงที่แบบ เป็นอานาชีดหน่อยอะไรอย่างนี้แบบศาสนาหน่อยแต่ก็หลายคนยังถามนะว่าอานาชีดคืออะไรคราวที่แล้วมีคนดราม่าเยอะมากทำคลิปไม่บอกว่าอานาชีดคืออะไรผมจะมาอธิบายนิดนึงนะครับก็คืออานาชีดเนี่ย มันอยู่ที่นิยามคนครับ บางคนยังอานาชีดเนี่ย ห้ามมีเสียงดนตรีต้องเป็นเสียงอะคาเปลล่าอย่างเดียวสำหรับบางคนนิยามสำหรับบางคนก็เป็นเสียงดนตรีก็ได้ขอให้เนื้อเพลงเป็น เกี่ยวกับศาสนาเหมือนเพลงของอินโดของมาเลอะไรอย่างเงี้ยก็ดนตรีฉ่ำมากนะ <laughs> ดนตรีฉ่ำมากแต่เนื้อเพลงเป็นเกี่ยวกับเนื้อเพลงศาสนาเขาก็เรียกว่าอานาชีดกันนะแต่หลักๆก็คือเพลงอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามก็จะเรียกว่าอานาชีดนะครับที่มาเลเซียจะเรียกอานาชีดนะครับแต่ถ้าที่มาเลที่อินโดนีเซียเขาจะเรียกว่านาชีดนะครับซึ่งผมก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าไม่ใช่ทุกเพลงที่เป็นเพลงภาษามลายูภาษามาเลภาษาอินโดนีเซียหรือภาษาอาหรับภาษาตุรกีเนี่ยคืออานาชีดนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้เพลงในงานอะไรต่างๆดูความหมายให้ดีนะครับใครอยากรู้ความหมายเพลงเพลงนี้ความหมายอะไรกลัวว่าใช้ผิดกดติดตามช่องผมได้นะครับแล้วผมจะมาทำคลิปแปลเพลงอย่างนี้ให้กับทุกคนนะครับกลับมาเพลงเดิมของเรานะครับวันนี้เราจะมาแปลเพลงที่แบบช่วงนี้มาแรงมากก่อนหน้านี้คือผมรู้จักเพลงนี้เพราะว่ามีนักเรียนคือแถวโรงเรียนผมเนี่ยจัดงานแข่งขันอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็จะมีนักเรียนเนี่ยมาแข่งอานาชีดการร้องเพลงอานาชีดอะไรเงี้ยซึ่งมีนักเรียนใช้อานาชีดนี้เยอะมากเพลงชื่อว่า Indahnya Bumiku นะครับ
Kampung halamanku di sini.
Kampung Halamanku di sini แรกๆเนี่ยผมคิดว่าเพลงนี้เป็นเพลงอินโดนะครับแต่จะบอกว่าคนแต่งเพลงนี้คือเขาทำถึงมาก คือเพลงนี้เป็นเพลงของคนไทย3จังหวัดเรานะเป็นคนของลายู3จังหวัดเรานะครับจากอะไรค่ายอายัมบังรีคอร์ดนะ พูดถึงอายัมบังรีคอร์ดนี่หิวข้าวหิวข้าวหิวไก่เลยนะคือเป็นเพลงของคนไทยเรานะซึ่งผมขอชื่นชมคนแต่งเพลงมากคือเขาทำถึงอะทำถึงจริงๆถ้าสมมติว่าสามารถแต่งเพลงแล้วคนคิดว่าเป็นเพลงอินโดเป็นเพลงมาเลเงี้ยก็ถือว่าเขาทำเพลงได้ดีมากเลยครับที่เคยอยู่ประเทศมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยพอกลับมาไทยเนี่ยเวลาเราฟังเพลงที่เพลงมาลายูนะครับที่คนสามจังหวัดเขาแต่งเนี่ย มันจะมีบางคำที่รู้สึกว่ามันขัดขัดมันจะมีบางคำที่รู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะไม่ไหลเลื่อนอ่ะเป็นคำที่คนสามจังหวัดแค่เฉพาะคนสามจังหวัดใช้อ่ะซึ่งภาษามาลายูกลางจะไม่ใช้ส่วนมากเพลงมาลายูคนสามจังหวัดจะเป็นแบบนั้นนะแต่เพลงนี้เนี่ยคือภาษาที่เขาใช้คือไหลลื่นมากคือดีมากการใช้คำการใช้ภาษาก็คือ คนมาเล คนมาลายูเราคนอินโดเราเองยังฟังเรายังคิดว่าเป็นเพลงอินโดเลยเราคิดว่าเป็นเพลงมาเลเซียไม่ใช่เพลงบ้านเราอะไรเงี้ยเราเข้ากันเลยนะกับเพลงที่มีชื่อว่า Indahnya Bumiku ทุกคนครับผมลืมเสียบสายใหม่ คือแบบ คือซื้อของเล่นมาใหม่แล้วนะครับผมมีสายใหม่มีที่แบบเครื่องมาแล้วนะครับทุกคนดู แต่ลืมเสียบ ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โลโลเป็นไงบ้างครับ ได้ยินเสียงผมไหม <laughs> อ่ะปรบมือ <laughs> โอเคนะครับ มาเรา เข้าไปที่เพลงเลยก็แล้วกันนะครับ Klip video ini termasuk nasyid Ayam Bang, Dieu Bang. Indahnya Bumiku, Jogho Bang. ดี อันนี้ครั้งแรกนะที่ผมดู MV นะ นี่ อยู่ริมชายหาดปัตตานี
Bukit bukau tinggi, hijau hutan rimba, ladang sawah padi, pantai oh indahnya.
เป็นการที่แบบ เล่าถึงบรรยากาศ ธรรมชาติของสามจังหวัดนะฮะเดี๋ยวผมแปลเพลงในช่องผมจะตั้งใส่เป็นซับไตเติลให้เลยนะ
Pusaka budaya dari nenek moyang dan juga bahasa adalah kebanggaan. Bumi kaya berkuah subur, Di sini tanah tumpah darahku, bumi kelahiran para ulama.
เนี่ยครับผมชอบตรงนี้มากชอบการใช้คำนี้ผมชอบมากเลย Bumi kelahiran para ulama ก็คือเป็นแผ่นดินที่เหล่าอุลามะเนี่ยเราจะเรียกว่าเหล่านักวิชาการเหล่าอาจารย์ในศาสนาอิสลาม ได้เกิดขึ้นได้ถือกำเนิดขึ้น คือแต่ละคำในการบรรยายสภาพแวดล้อมบรรยากาศ พื้นเมืองเราสามจังหวัดคือแบบสวยงามมากใช้ถ้อยคำที่สวยงามมาก
Digelarkan Serambi Mekah.
ใช่สามจังหวัดเราเนี่ยถ้าใน มุมมองของคนอาเจะหรือคนอินโดนะครับก็จะเรียกว่าเป็นสรัมบีมักกะนะครับก็เปรียบเสมือนมักกะที่อยู่ แถว นุซันตาราแถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็คืออาเจะสรัมบีมักกะที่หนึ่งแล้วก็ปัตตานีคือสรัมบีมักกะที่สองครับ
Kampung halamanku di sini penuh dengan cerita-cerita yang indah. Aku rela korban segala demi agama, bangsa, bahasa, budaya. Walaupun hari ini masih huru hara, langit gelap
ฮูรูฮาราครับฮูรูฮารานี้ความหมายมันได้หลายแบบนะ ถ้าฮูรูฮาราที่อินโดนีเซียศัพท์คำว่าฮูรูฮาราเนี่ยก็คือ ใช้ชีวิตแบบเลอะเทอะ <laughs> เลอะเทอะฮูรูฮาราใช้ชีวิตแบบเลอะเทอะเสเพลอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าในบริบทนี้ผมน่าจะหมายถึง วุ่นวายเลอะเทอะที่ยังแบบมีความขัดแย้งมีอะไรกันอยู่อะไรประมาณนี้
Mendung penuh sengsara.
Sengsara
Tapi aku yakin, aku percaya, kedamaian akan tiba di bumi pertiwi ini.
Bumi Pertiwi ครับ Bumi Pertiwi คำนี้เนี่ยไม่ว่าจะ มาเลหรืออินโดเขาก็ใช้กันครับ Bumi Pertiwi เปรียบเราเปรียบเสมือน แผ่นดินที่เราอยู่เนี่ยเป็นแม่ของเรา ถ้าแปลเป็นศัพท์ไทยโดยตรงก็น่าจะเป็นแบบพระแม่แผ่นดินอะไรประมาณนี้ ดนตรีฉ่ำเลยฮะ แต่ชอบ footage ที่เขาเอามานะครับเป็นเนี่ยมัสยิดเรเซ มัสยิดร้อยปีนะครับ เสื้อผ้าก็สไตล์ มลายู
Bumi kaya berkuah subur, di sini tanah tumpah darahku, Bumi kelahiran para ulama, digelarkan Serambi Makkah. Kampung halamanku di sini penuh dengan cerita-cerita yang indah. Aku rela korban segala demi agama, bangsa, bahasa, budaya. Walaupun hari ini masih huru hara, langit gelap mendung penuh sengsara.
Sengsara นะครับ Sengsara นี่ ผมว่าคนที่แต่งเพลงนี้น่าจะจบอินโด <laughs> เพราะว่า Sengsara เนี่ยส่วนมากภาษามลายูกลางเป็นภาษามลายูบากูเขาใช้กันครับ Sengsara แปลว่าทุกข์นะครับแปลว่าทุกข์แบบทุกข์โศกเศร้าทุกข์จะใช้คำว่า Sengsara หรือไม่ก็ duka ก็ได้นะทั้งสองอันนี้
Tapi aku yakin, aku percaya, kedamaian akan tiba di bumi pertiwi ini.
Ku yakin dan ku percaya kedamaian akan tiba di bumi pertiwi ini. ฉันเชื่อมั่นและเชื่อว่าความสงบสุขจะมาเยือนในพระแม่แผ่นดินของเราแห่งนี้ครับ ใช้คำถึงจริงๆครับปรบมือครับผม ทำได้ดีมากเลยครับทำได้ดีมากเพลงเพราะมากการใช้ศัพท์การใช้ชื่อ Indahnya Bumiku เนี่ย ถ้าแปลตามตัวก็คือ แผ่นดินฉันที่สวยงามแผ่นดินของฉันที่สวย เยี่ยมครับ ตอนนี้ คนดู 1.9 ล้านแล้วนะครับ ภายในแค่ 4 เดือนเท่านั้นครับโอ้สุดยอดมากนะครับเรามาอ่านคอมเมนต์ครับว่ามีคอมเมนต์จากต่างชาติไหมส่วนมากก็จะมีคอมเมนต์จากคนไทยเรานะครับแล้วก็มีคอมเมนต์จาก มาเลนะครับ Sungguh mendalam lirik lagu ni ใช่ mendalam จริงๆเป็นคนเดียวไหมที่ฟังเพลงนี้ครั้งแรกแล้วน้ำตาไหล ใช่ก็เนื้อเพลงมันลึกซึ้งนะครับ Bagus sekali, sering-sering buat lagu berbahasa seperti ini. Salam dari Sambas, Kalimantan Barat, Indonesia. นี่มาจากประเทศอินโดนีเซียเยอะมากเลยเพราะว่าการใช้คำครับคือแบบมันเข้าถึงคนอินโดจริงๆ Lagu anak terbaik, salam dari Indonesia นี่นะครับ Tahniah terbaik, salam dari LM Voice Indonesia นี่ส่วนมาก คนคอมเมนต์เนี่ยคนฟังก็มาจากอินโดนีเซียไม่ใช่ย่อยเยอะมากนะครับถือว่าเป็นความประสบสำเร็จของเพลง3จังหวัดเราอีกขั้นหนึ่งนะครับ ขอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพลง Indahnya Bumiku ทุกคนคิดว่าเป็นไงบ้างครับแล้วก็ลองเช็คเสียงดูนะครับผมไม่รู้ว่าสำหรับตัวผมนะผมรู้สึกว่าผมชอบเสียงตัวเองที่แบบไม่ใส่ไมค์มากกว่า ทุกคนชอบเสียงแบบไหนครับ เสียงใส่ไมค์หรือไม่ใส่ไมค์นะครับ เสียงคลิปต้นแรกต้นคลิปอะคือเสียงไม่ใส่ไมค์นะฮะ แต่อันนี้คือเสียงใส่ไมค์นะครับ ผมฟังแล้วมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่าระหว่างเสียงใส่ไมค์กับเสียงจาก iPhone เลยเนี่ย อันไหนดีกว่ากันนะฮะ แล้วก็อยากถามความคิดทุกคนครับว่า ถ้าผมทำแปลเพลงเนี่ยอยาก คือผมจะมีการทำคลิปแบบแปลเพลงแบบ2แบบนะครับ แบบแรกก็คือผม จะแปล ทีละท่อนเลย อย่างเช่น ผมฟังเพลงนี้จบ1ท่อนก็แปล ตามท่อนเลย แบบที่2นะครับก็คือผมจะใส่ซับไตเติลเลย ก็คือผมจะใส่ซับให้ในคลิปเลยนะครับ ทุกคนชอบแบบไหนมากกว่าครับ ระหว่างแบบแรกกับแบบที่2ครับ ซึ่งทั้ง2แบบนี้ ลองไป ดูย้อนหลังได้ในคลิปผมนะว่ามันมีทั้ง2แบบเลย ชอบแบบไหนมากกว่าครับระหว่างแบบที่1กับแบบที่2ครับ แบบ บรรยายเลยอธิบายเลยกับแบบที่2คือแบบใส่ซับไตเติลเลยครับ ชอบแบบไหนมากกว่าลองคอมเมนต์มาดูนะฮะสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากเพลงนี้นะเป็นเพลงของคน3จังหวัดเรานะครับ ไม่ใช่เพลงอินโดนะฮะบอกว่าเขาทำถึงมากที่แบบหลายๆคนที่ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเหมือนเพลงอินโดเพลงมาเลแต่ไม่ใช่เลยครับเป็นเพลงของคน3จังหวัดนี้แหละครับชื่อเพลงว่า Indahnya Bumiku ของ Jogho Bang ซึ่งเห็นน้องตรงนี้ก็มีผลงานเยอะแยะนะครับออกทัวร์ด้วยเห็นนะครับร้องเพลงตามโรงเรียนนะครับเป็นของค่ายอายัมบังรีคอร์ดของเรานี่นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมแปลเพลงอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้กับเพลงต้นฉบับด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ Zulfat Fazlan ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ See you.